สวัสดีคำชมกันทุกฐานนี่กับมาโฟมมาฟอกับบน้องสมใจคือเก่าืม่นอนใจกับจะฟอกพี่น้องมาเบิ่งบาดแผลของน้องน้องของสมใจแล้วพี่น้องที่เพิ่นได้แบบผู้สกอุบัติเหตุพี่น้องไฟไหม้บ่อนาพี่น้องเนาะนี่เนี่ยพี่น้องเล็กน้อยพี่น้องคนดลินแล้วพี่น้องอาบอาบน้ำแหละลินจูดไฟไฟไหม้ไม้ซานพี่น้องไม้เสื้อผ้าแต่ก็่นว่า สีดับไฟพี่น้องแต่มันถืดนาเพนเองนะพี่น้องก็เลยนาคนบาดล้ายเติบพี่น้องไปน้องไปน้องฟอร์มแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยวสมใจพาไปเบิ่งพี่น้องไปเบิเบิต้มีเบนนั่งนั่งไว้ีนนั่งไว Nga cái này chè Phi nào Phi nào Phi nào chép bảo bên, nà chè nà à bỏ Ây ai Ây bỏ chép nó Phi nào Ây Nào Phi nào Cô Phi nào Nhi phải mày Phi nào Đã bê Nhi nà Phải mày nà phân Chị bên này Khoa nhạc Chạp được nào มาตัวหน้าหลอ่อกลายเป็นหน้าแบบนี้เนาะคนขี้ดือ้อแบบนี้แหละพี่น้องอ่ะตัวน่ะพี่น้องบวมนะพี่เนาะคนนี้เนาะมันบวมเลยหนึง่งพี่น้องขี้ดื้อเด้อพี่เนาะแม่พายจุดจุดในคอกเป็นดนะพี่น้อง จุนี่ขอกเป็ดตัวเพื่อถือหน้าปืนตัวเองนะพี่น้องก็เลยแบบไม่มาเลยพี่น้องเจ็บปะน้องเลนน้มพี่น้องลินอย่ะุ่นแต่น้องเลนบุได้ถือไม้เนาะพี่น้องกับน้องเดนมีแต่ทเบนนั่นแหละไม้คนเดียวรักเป็นยังไงพี่น้องอันนี้มันบุได้ไม้ไฟแล้วพี่น้องแบบไม่เป็นยางพี่น้องยางแบบปิดติดบนหน้าพี่น้องยางมันห้อนพี่น้องติดบนหน้ามันเป็นแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง แบบคล้ายๆไฟไหม้แหละพี่น้องดูดิเอ้าโจนิตะาเราเบิกไหมเลยแบบพี่น้องแบบอธิบายพี่น้องคือตาเรานี่คือแบบเฮ็ดยังเฮ็ดยังคือบาดนะพี่น้องเฮ็ดยังคือบาดหน้าพี่น้องน้องเบงก็ทำแบบปลเลยปลเลยคือลิ้นนะพี่น้องปล่ยแลวเฮ็ดในไดคือคือเบิกคือในได้คือเบิก แบบแบบนี้เบนถ้าเบนเพนดอเป็นพนใดพนองเราจะระทึงกับเป็นเป็นแต่แบบบุหูสิวคำใดเนาะพนองแบบนี้แหละแบบตีเบิกน่ะเอาไม่ตะน่ะเบิกแบบเบิกสมัยงหยไม่ตะก็เสือเบิกสมัยงหยเลาอีเลอาอเลอาอจะไม่ต้านน่ะการปะการเถอะกาดเตอน กาดแต่คือไฟไหม้แล้วพี่น้องกาดนะกาดกาดอเปียร์กาดอเปียร์คือซานนี่พี่น้องซานแถวนังนี่กาดอเปียร์อะไรก็เห็นอะไรเออนี่นี่เนาะอันจึงกาดตะแ멍ไหมนี่เนาะกาดตะแ멍มันมีตาอายกแบบนี้นะพี่น้องอายกมันคือจับนั่นแหละพี่น้องเคนจับนะพี่น้องจับแต่ก็ดึงแม่นบ่อักบ่ไม่อักกัน อักไปแบดึงนั่นแหละพี่น <unser Wet serves> no. ้องเป็นดึงนะพี่น้องดึงใส่แบบที่ดึงไหวมันไหม้เนาะพี่น้องไหวมันไหม้ต่อไหม้ต่อไม่อักเจออันอันากี้จุ้มันมุ้งมวยปะเออเออก็ไปว่าดูอันั่นแหละพี่น้องอักมาพี่น้องอักก็ไปว่าดึงดึงดึงไปอักเจออังกได้จุ้มันมุ้งมวยมันดึงเลยมันก็เด่นใส่หน้าบันนี้พี่น้องมันก็เด่นใส่หน้าปุ้ เพิ่นตัวเพิ่นแต่ก็ไม่เงี่ยมตัวตัวน้องเบลแบบตอนแรกๆนะเพิ่นบ่ได้ให้นะพี่น้องเงี่ยมคือให้นะพี่น้องกีนำใจตาม่าบในแรกๆนะให้บอตอนแรกๆนะเงี่ยมบ่สมมติว่าเป็นไกลสมมติว่าสาลาซาราว์แต่แรกให้บ่น้องเบลบ่ให้นะพี่น้องตกลงไปให้มันบอเงี่ยบบออีบ่อีบ่น้ำใจกับจักสรเสวะพี่น้อง บอกประชาชนถึงเบากับกเป็นพี่น้องแต่บู๊สิเบาคำใดคือทะเวนเบาอือน่ะเป็นน้องบาดเจ็บบาเบนบาบ่ไอ้ตัวไรตตะเบินไปว่าน้ำใจจะมาไอ้ไอ้ก็ไปว่าเจ็บนั่นแหละพี่น้องอ่ะอี๋อี๋เจ็บคันว่าตะบืนตะบืนตะบืนไปว่าบ่เจ็บบ่เจ็บนะพี่น้องแลไรพี่น้องหนักพี่น้องอะไรพี่น้อง เราพี่น no? anyway, ้องเป็นบาดแห้งเลยนี่พี่น้องเราพี่น้องอันนี้พี่น้องตะเป็นเัีกยวประมาณแต่แต่เม่เมื่อวานโมพี่น้องเมื่อเมื่อด้นๆนลยพี่น้องซ้ำมือแล้วพี่น้องเป็นนี้พี่น้องไฟใหม่แต่พี่น้องใจพึ่งจะถ่ายคลิปพี่น้องเบิ้งนี่ต้องก็ตกเพราะใครเนี่ยพี่น้องคือจะถ่ายคลิปพี่น้องเบิ้งล้ามือพี่น้องอันนี้กะ เป็นน้องคนพี so? ่น้องลิ้นอยู่แต่นี่ใจพี่น้องที่น้องคนมาเจ็บลายอีบาเป็นไอ้มาไอ้ไอ้นะพี่น้องไอ้ไปมาเจ็บพี่น้องไอ้แห้งไอ้ไอ้ขวดนี่เนี่ยไอ้หยิบมาได้แห้งนะพี่น้องไอ้ไอ้ที่เจ็บนั่นแหละพี่น้องซาเราเธออเก็บภาษาภาาษแบบสมใจเลยแบบน้องเราเขาเดินแบบไอ้ไอ้พี่น้อง โดยโดยพี่น้องกินแล้วามพี่น้องพือาเจโดยแล้วบเ่ี่้อกินเจยะอันนี้อ่ะมือน้ำใจกะมันตีๆแล้พี่น้องมันก็บีบแวนึงพี่น้องอย่าน้ำใจว่าสิจนยกาปกิเผาแล้วนักพึ่งล้างหน้าหลางตา ลัวกลางน่ยคงต้องมันเดินสิยาวๆเลยหนึ่งเลยดีมันสั่นกันเนงพี่น้อนมันก็ดูหล่ออยู่เลยตันี้องไรมานม่เอาลองไปชิบยินหมอเบอยดไปเลยมันไปเล่นเลยไปน้องคนเปเลยคือไปยินงนะพี่น้องเปเลยเปเลยพี่น้องไปเลยเือไปยินงนะพี่น้อง แบบไปไหมนี่กะมันก็บิดเป็นยังพี่เนาะไปไหมู้้นนึงมันกระเบดน้นนึงเลยพี่เนาะลายเต๋อเต่งหนาเนาะพี่น้องเนาะน้องคนเจ็บน้องทดื้อเองพี่น้องแม่บอกแล้วบอกฟังนะพี่น้องเนาะให้แต๋อพี่ใหญ่บอกอะไรเมียงกับผูเป็นมาพี่น้อยเป็นให้พี่น้องเบิรงกับชิปปี้กิมแบบเป็นไง แา้วดูเป็นใช่น่ะพี่น้องไปใหม่นะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเน่ยพี่คิดกับพี่น้องนักคืออ้าพี่น้องสิคลิปพหนำใจกับขอลาไปก่อนนะพี่น้องต้องไปชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซับสครับปุ่มลินจานนลสำหรับคลิปนี้สมใจก็ขอลาไปก่อนพี่น้องแล้วก็อย่าลืดูน้องเพิ่พี่น้องทีพี่น้องสวัสดีเป็น 好，拜拜，天亮，拜拜，天亮。